เมื่อเดินทางสิ่งที่ปรารถนามากที่สุด ประการหนึ่งคือการได้สัมผัสประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร และน่าจดจำในจุดหมายปลายทางที่เราเลือกดังนั้น จึงมีจุดหมายปลายทางที่อยู่ห่างไกลจากเส้นทางหลัก และช่วยให้ผู้เดินทางได้สัมผัสกับความรู้สึกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่ที่ประวัติศาสตร์และความอยากรู้อยากเห็นมาคู่กัน เนื่องจากในกรณีส่วนใหญ่แล้วไม่มีแหล่งที่มาที่ชัดเจน หมายถึงสถานที่ลึกลับและร้างที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลก ซึ่งเป็นรูปแบบการท่องเที่ยวที่เน้นกลุ่มเป้าหมายเฉพาะกลุ่มสถานที่ห่างไกลเหล่านี้มีตั้งแต่ปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ไปจนถึงสถานที่ที่ควรค่าแก่การศึกษาทางวิทยาศาสตร์ เนื่องจากความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมัน ในแง่นี้มีการคัดเลือกจุดหมายปลายทางที่ลึกลับที่สุด สิบ แห่งบนโลก ซึ่งทำให้ทุกคนที่ไปเยี่ยมชมพูดไม่ออกธรรมชาติ สามารถสร้างลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่น่าสนใจได้หลุมน้ำเงินใหญ่ในเบลิสภูเขาหลากสีสันในจางแง่เยตันเซียในจีน หรือประตูนรกดาวาซ่าในเติร์กเมนิสถาน เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นลักษณะทางภูมิศาสตร์เหล่านี้มีองค์ประกอบหลายประการที่ทำให้มีลักษณะเฉพาะตัวด้านล่างนี้ฉันจะแสดงให้คุณเห็นสถานที่ที่แปลกประหลาดที่สุด สิบสอง แห่งในโลก หนึ่ง ทะเลเดดซี ทะเลเดดซีซึ่งปรากฏอยู่ในข้อพระคัมภีร์หลายตอนไม่เพียงแต่เป็นสถานที่สำคัญ ทางจิตวิญญาณเท่านั้น แต่ยังเป็นปริศนาทางธรรมชาติที่ยากจะเข้าใจได้ทั่วไปอีกด้วยลองนึกภาพแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่มีความเค็มมากจนแม้แต่สิ่งของที่มีความหนาแน่นมากที่สุดก็ยังลอยอยู่บนผิวน้ำได้อย่างง่ายดายปรากฏการณ์อันน่าทึ่งนี้เกิดจากความเข้มข้นของเกลือที่สูงเป็นอย่างมาก ซึ่งทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่อันน่าอัศจรรย์ที่ซึ่งฟิสิกส์ดูเหมือนจะบิดเบือนไปตามกฎธรรมชาติ ทะเลเดดซีตั้งอยู่ระหว่างพรมแดนของอิสราเอลและจอร์แดนอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลมากกว่า สี่ร้อย เมตร ทำให้เป็นจุดที่ต่ำที่สุดบนโลกข้อเท็จจริงนี้เองเพิ่มบรรยากาศแห่งความลึกลับให้กับสถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยตำนานและนิทานโบราณอยู่แล้วความเค็มอันน่าทึ่งของทะเลแห่งนี้ซึ่งสูงกว่าทะเลอื่นๆเกินอบเก้าเท่าเกิดจากรายละเอียดอันน่าทึ่งนั่นคือทะเลแห่งนี้ไม่มีทางออกที่นี่น้ำที่ไหลมาจะมีทางออกเพียงทางเดียวเท่านั้นนั่นก็คือระเหยออกไปทิ้งส่วนผสมเข้มข้นของแร่ธาตุและเกลือไว้เบื้องหลังซึ่งให้ชีวิตแก่สิ่งแวดล้อมอันเป็นเอกลักษณ์แห่งนี้คุณสมบัติและความน่าสนใจของทะเลเดดซีนั้นน่าสนใจไม่แพ้ประวัติศาสตร์ของมัน ทะเลสาบแห่งนี้เป็นทะเลสาบที่เค็มที่สุดในโลกมีระบบนิเวศที่รุนแรงมากจนมีจุลินทรีย์เพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพร่างนี้ได้ขนาดที่ยาวประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร และกว้าง สิบแปด กิโลเมตรทำให้เป็นเสมือนกระจกเงาอันกว้างใหญ่ที่ทอดยาวไปตามหุบเขาจอร์แดนและหากคุณเคยฝันที่จะเดินบนน้ำนี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้เหมือนกันลอยตัวได้โดยไม่ต้องออกแรง แต่ทะเลเดดซีไม่เพียงแต่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าประทับใจเท่านั้นที่นี่ยังเป็นสถานบำบัดธรรมชาติอีกด้วยหลายศตวรรษที่ผ่านมามีผู้คนมาที่นี่เพื่อแสวงหาการบรรเทาอาการเจ็บป่วยรังสีอัลตราไวโอเลตที่ต่ำส่วนผสมแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์ในน้ำและบรรยากาศปราศจากสารก่อภูมิแพ้สร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสำหรับการรักษาทางการแพทย์มันเหมือนกับสปาขนาดใหญ่ที่ธรรมชาติได้จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับการรักษาและความเป็นอยู่ที่ดีไว้แล้ว นอกจากนี้ทะเลแห่งนี้ยังมีชื่อมากกว่า แปด ชื่อ โดยแต่ละชื่อล้วนเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และความลึกลับได้แก่ทะเลโรคระบาด ทะเลปีศาจ และทะเลสาบแอสฟัลต์ ในพระคัมภีร์เรียกว่าทะเลเกลือ และทะเลอาราบามีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าทะเลโซดอม และทะเลโลด เนื่องจากเชื่อกันว่าซากปรักหักพังของเมืองโซดอม และโกโมราถูกฝังอยู่ใต้น้ำ และแน่นอนว่าเรารู้จักทะเลแห่งนี้ ในชื่อทะเลเดดซี ซึ่งเป็นชื่อที่สะท้อนถึงความรกร้างว่างเปล่า และเสน่ห์อันน่าหลงใหลของทะเลแห่งนี้ สอง เกาะโซโคตราประเทศเยเมน เกาะโซโคตราอัญมณีที่สูญหาย ในทะเลอาหรับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ท้าทาย จินตนาการเกาะนี้มีพื้นที่ครอบคลุมประมาณร้อยและเก้าสิบห้าของพื้นที่แผ่นดินของหมู่เกาะโซโคตรา โดยตั้งอยู่ห่างจากคาบสมุทรอาหรับไปทางใต้ประมาณ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และห่างจากโซมาเลียไปทางตะวันออก สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แม้ว่าในเชิงการบริหารจะอยู่ภายใต้การควบคุมของเยเมนแต่ในทางภูมิศาสตร์แล้วพื้นที่นี้เป็นส่วนหนึ่งของแอฟริกามากกว่า ซึ่งเน้นย้ำถึงลักษณะเฉพาะและโดดเดี่ยวของประเทศ การแยกตัวนี้ทำให้โซโคตราสามารถพัฒนาระบบนิเวศที่มีเอกลักษณ์เฉพาะอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นแหล่งอาศัยของสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ต่างๆจำนวนมากที่ไม่พบในที่อื่นบนโลก ในความเป็นจริงพืชพันธุ์ต่างๆมากถึงหนึ่งในสามเป็นพืชเฉพาะถิ่น ซึ่งหมายความว่าพืชเหล่านี้มีอยู่แค่บนเกาะลึกลับแห่งนี้เท่านั้นนี่คือสาเหตุที่สถานที่นี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นสถานที่ที่มีลักษณะแปลกประหลาดที่สุดในโลก ซึ่งเป็นคำอธิบายที่ดูเหมือนจะไม่เกินจริงเมื่อคุณพิจารณาถึงภูมิประเทศที่แปลกประหลาดและความหลากหลายทางชีวภาพที่ไม่มีใครเทียบได้ด้วยคอ ความยาว หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร และความกว้างสูงสุด สี่สิบสอง เมตร โซโคตราได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นการยอมรับที่เน้นย้ำถึงความสำคัญทางนิเวศวิทยา และวัฒนธรรมความหลากหลายทางชีวภาพมีมากมาย จนเกาะแห่งนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นอัญมณีแห่งทะเลอาหรับถือเป็นสวรรค์อย่างแท้จริงสำหรับนักชีววิทยาและผู้ที่รักธรรมชาติ สัตว์ต่างๆในโซโคตราก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพื้นเมืองเพียงชนิดเดียวของว่านี้คือค้างคาว ซึ่งเป็นสัตว์หากินเวลากลางคืนที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมพิเศษชนิดนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างไรก็ตามการแพร่กระแสงของมนุษย์ทำให้มีสัตว์เลี้ยงหลายชนิดเข้ามายังเกาะแห่งนี้ แม้กระนั้นก็ตามผู้อยู่อาศัยในพื้นที่ก็พยายามปกป้องระบบนิเวศที่บอบบางของตนโดยหลีกเลี่ยงการมีสุนัขอยู่ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสมดุลของระบบนิเวศได้ในทางกลับกันโซโคตรากลับเป็นถิ่นอาศัยของชะมดสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งเป็นญาติ นี่แปลกประหลาดของแมว และยังเพิ่มสัมผัสแปลกใหม่ ให้กับสัตว์ที่แปลกประหลาดอยู่แล้วบนเกาะแห่งนี้อีกด้วย สาม แหล่งเกลืออูยูนี ประเทศโบลิเวีย ลองจินตนาการถึงสถานที่ที่โลกผสานเข้ากับท้องฟ้าขอบฟ้าดูเหมือนจะหายไปและทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นผืนผ้าใบเหนือจริงแห่งความขาวโพลนที่ไม่มีที่สิ้นสุดสถานที่นี้คือซาลาเดอูยูนีทะเลทรายเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่ในใจกลางของประเทศโบลิเวียบนที่ราบสูงแอนดีสที่นี่ในอเมริกาใต้มีมุมหนึ่งที่ธรรมชาติตัดสินใจปั้นผลงานชิ้นเอกที่ท้าทายจินตนาการซาลาเดอูยูนีหรือที่เรียกกันว่าทะเลเกลือมีลักษณะเป็นทุ่งราบสีขาวกว้างใหญ่ที่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดรายล้อมไปด้วยภูเขาอันสง่างาม ทะเลสาบสีสันที่ไม่จริง และทิวทัศน์ที่น่าตื่นตาตื่นใจสถานที่แห่งนี้ จึงเป็นสมบัติทางธรรมชาติที่แท้จริง ด้วยความสูงที่น่าประทับใจที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเลแหล่งเกลือแห่งนี้ ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของโบลิเวียระหว่างภูมิภาคโปโตซีโอรูโร และโคชาบัมบารายล้อมด้วยเทือกเขาแอนดิสอันยิ่งใหญ่ เมืองที่ใกล้ที่สุดคืออูยูนี ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่งดงามห่างจากทะเลสาบเกลือ ประมาณ สิบ กิโลเมตร จุดที่เงียบสงบแห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของนักผจญภัยส่วนใหญ่ที่ต้องการสำรวจพื้นที่เกลือแม้ว่าจะสามารถเข้าถึงได้จากชิลีก็ตามอูยูนีเป็นประตูสู่อีกโลกหนึ่งสถานที่ที่นักเดินทางเตรียมตัวที่จะเข้าสู่สิ่งงอที่ไม่รู้จัก และพบเห็นสิ่งที่พิเศษแล้วอะไร ที่ทำให้เซลเดลยูนีมหัศจรรย์จริงๆ ปรากฏการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และน่าดึงดูดใจที่สุด ประการหนึ่งคือปรากฏการณ์กระจกอันโด่งดังในฤดูฝนน้ำจะท่วมพื้นที่ราบเกลืออันกว้าง หางใหญ่ทำให้เกิดเงาสะท้อนของท้องฟ้าบนผิวน้ำได้อย่างสมบูรณ์แบบเหมือนกับว่าแผ่นดินละลายไปและเดินอยู่บนเมฆ โดยที่ท้องฟ้าและพื้นดินเป็นหนึ่งเดียวกันความรู้สึกนั้นไม่จริงเลยจนทำให้หลงอยู่ในมายาคติได้ง่ายเชื่อไปชั่วขณะว่าคุณกำลังล่องลอยอยู่ในโลกแห่งความฝันที่เซลเดลยูนิธรรมชาติกลายเป็นศิลปินสร้างสรรค์ผลงานอันน่าตื่นตาที่ทำให้ผู้ที่พบเห็นต้องตะลึงมันเป็นสถานที่ที่ขอบเขตไม่ชัดเจนและความเป็นจริงดูเหมือนจะถูกระงับเชื้อเชิญให้ใครก็ตามที่เข้ามาเยี่ยมเยียนจินตนาการ สี่ เกาะเชจูประเทศเกาหลีใต้ เกาะเชจูเป็นเกาะลึกลับที่ตั้งอยู่ในน่านน้ำช่องแคบเกาหลีโดยตั้งอยู่ทางตอนใต้ของคาบสมุทรเกาหลีโดยมีจังหวัดชอลาใต้เป็นองค์ประกอบแต่เกาะเชจูไม่ใช่แค่อีกเกาะหนึ่งบนแผนที่เป็นจังหวัดปกครองตนเองแห่งเดียว ในเกาหลีใต้ซึ่งทำให้จังหวัดนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่นี่แทนที่นักการเมืองจากแผ่นดินใหญ่จะควบคุมคนในพื้นที่กลับถือบังเหียนกันเองทำให้เกาะแห่งนี้มีบรรยากาศของความเป็นอิสระและจิตวิญญาณชุมชนที่จับต้องได้ เกาะเชจูเป็นเกาะที่มีรูปร่างเป็นวงรีราวกับอัญมณีที่ถูกขัดเกลาด้วยกาลเวลาโดยมีความยาวจากตะวันออกไปตะวันตก เจ็ดสิบสาม กิโลเมตร และจากเหนือไปใต้ สามสิบ กิโลเมตร เมื่อมองจากมุมสูงจะเห็นว่าดินแดนของที่นี่ลาดลงมาจากภูเขาฮันลาซึ่งอยู่ตรงใจกลางหากคุณตัดสินใจที่จะสำรวจสถานที่แห่งนี้เตรียมตัวสำหรับการเดินทาง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรไปตามถนนสายหลักที่คดเคี้ยวผ่านทิวทัศน์อันสวยงามราวกับความฝันแนวชายฝั่งทอดยาวออกไป สองร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรโดยทุกมุมมีทิวทัศน์ท้องทะเลที่สวยงามน่าทึ่งจุดสำคัญของเกาะมีสถานที่สำคัญอันเป็นสัญลักษณ์ได้แก่ หาดคิมยองซึ่งมีผืนทรายสีทองทางตอนเหนือทิศใต้มีภูเขาสูงสักที่ตั้งตระหง่านสวยงามเงียบสงบทางทิศตะวันตกคือเซวอลงหินรูปร่างแปลกตาที่ท้าทายกาลเวลาและทางทิศตะวันออกคือซองซานอิชุนบงซึ่งพระอาทิตย์ขึ้นจะแต่งแต้มท้องฟ้าให้เป็นสีสัน ที่ไม่อาจบรรยายได้เกาะเชจูไม่เพียงแต่เป็นสวรรค์ทางธรรมชาติเท่านั้นแต่ยังเป็นส่วนสำคัญของเขตแดนทางเศรษฐกิจการเมืองและการทหารของเกาหลีใต้อีกด้วยตั้งอยู่ในทำเลยุทธศาสตร์ระหว่างทะเลเหลือง และทะเลจีนตะวันออกและสามารถมองเห็นทะเลญี่ปุ่นได้ด้วย ประวัติศาสตร์ของเกาะเชจูมีความเก่าแก่และน่าสนใจอย่างมากกล่าวกันว่าเกาะนี้เกิดขึ้นจากส่วนลึกของมหาสมุทรเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำเมื่อประมาณ สอง ล้านปีก่อน ต้นกำเนิดจากภูเขาไฟทำให้เกาะเชจูมีภูมิประเทศที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือหินสีดำกรวยภูเขาไฟที่ตั้งตระหง่านราวกับผู้พิทักษ์ที่เงียบงันและท่อลาวาที่ดูเหมือนจะเชื่อมต่อโดยตรงกับใจกลางโลกไม่น่าแปลกใจที่เกาะภูเขาไฟเชจูและท่อลาวาได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกซึ่งเป็นชื่อที่เน้นย้ำถึงความสำคัญทางธรณีวิทยาและวัฒนธรรมของเกาะแห่งนี้ เกาะเชจูเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวอันดับต้นๆแม้ในฤดูหนาวซึ่งภูมิภาคอื่นๆปกคลุมไปด้วยหิมะและอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิที่นี่ก็แทบจะไม่ลดลงต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียสเลยทำให้ที่นี่เป็นสวรรค์สำหรับผู้ที่ต้องการหลบหนีสภาพอากาศหนาวเย็นที่รุนแรงเกาะแห่งนี้ดูเหมือนจะพัฒนาไปตามเวลาของมันเหมือนกับว่าความทันสมัยได้หยุดนิ่งอยู่บนชายฝั่งของมัน แม้ว่าเมืองจะเจริญเติบโตและพัฒนาแต่การขยายตัวของเมือง ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก่น แท้ของเมืองได้โดยยังคงรักษาบรรยากาศอันน่ามหัศจรรย์และน่าสนใจที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายพันคนในแต่ละปีเอาไว้ ห้า หลุมน้ำเงินใหญ่ เบลิส หลุมน้ำเงินใหญ่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ดูเหมือนเป็นเพียงความฝันตั้งอยู่บริเวณนอกชายฝั่งของประเทศเบลิส และเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดแห่งหนึ่งสำหรับนักผจญภัยในโลกใต้ทะเลลักษณะอันโดดเด่นสะดุดตานี้คือหลุมสีน้ำเงินซึ่งเป็นหลุมยุบชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรลึกใกล้กับใจกลางของแนวปะการังไลท์เฮาส์ซึ่งเป็นเกาะปะการังขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ห่างไปอย่างเงียบสงบห่างจากแผ่นดินใหญ่และเมืองบลิสที่พลุกพล่านไปประมาณหนึ่งร้อย กิโลเมตร ด้วยรูปร่างที่เป็นวงกลมสมบูรณ์แบบซึ่งดูเหมือนถูกวาดขึ้นด้วยมือของยักษ์ย้ายหลุมน้ำเงินใหญ่ จึงมีขนาดที่น่าทึ่งคือมีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าสามร้อยเมตรและมีความลึกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสามเมตรทำให้เป็นเหวใต้ทะเลที่เชื้อเชิญทั้งความอยากรู้และความเคารพปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยานี้ไม่ใช่เพียงความแปลกประหลาดของธรรมชาติเท่านั้นแต่ยังเป็นหน้าต่างสู่ประวัติศาสตร์ของโลกอีกด้วยเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีก่อนเมื่อยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายสิ้นสุดลงมวลน้ำแข็งขนาดมหึมาซึ่งปกคลุมโลกก็เริ่มละลายส่งผลให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นอย่างมากส่งผลให้ ห่อถ้ำใต้ดินบริเวณนี้ถูกน้ำท่วมและในที่สุดหลังคาถ้ำก็พังทลายลงมาทำให้เกิดช่องเขาอันสง่างามแห่งนี้ Great Blue Hole ไม่เพียงแต่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สามารถมองเห็นได้จากมุมสูงเท่านั้น เนื่องจากสีน้ำเงินเข้มของหลุมนี้โดดเด่น ท่ามกลางน้ำทะเลสีฟ้าครามของทะเลแคริบเบียนนอกจากนี้ยังเป็นเขตรักษาพันธุ์ใต้น้ำที่เป็นที่อยู่ของสัตว์ทะเลที่หลากหลายชนิดอย่างน่าทึ่งอีกด้วย นักดำน้ำที่กล้าที่จะสำรวจความลึกจะได้รับรางวัลเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น้อยคนนักที่จะมีโอกาสได้สัมผัส ในน้ำใสราวกับคริสตัลล้อมรอบด้วยหินงอกหินย้อยอันลึกลับมีสัตว์ทะเลนับไม่ถ้วนสายพันธุ์อาศัยอยู่ปลาที่มีสีสันสดใสฟองน้ำที่ดูเหมือนมาจากดาวดวงอื่น และปะการังที่รวมตัวกันเป็นส่วนใต้น้ำล้วนอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนในระบบนิเวศเฉพาะตัวนี้หลุมน้ำเงินใหญ่ ถือเป็นปรากฏการณ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นนอเครื่องพิสูจน์ถึงพลังการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ตลอดหลายพันปีนอกจากนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของระบบ Belize Barrier Reef Reserve System ซึ่งเป็นมรดกโลกของยูเนสโกเน้นย้ำถึงความสำคัญไม่เพียงแต่ต่อเบลิสเท่านั้นแต่ต่อทั้งโลก ด้วย หก อุทยานแห่งชาติจางเย่ตันเซียประเทศจีน อุทยานแห่งชาติธรณีวิทยาเจนเซียนเตียเป็นสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนเร้นอยู่ในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีนในมณฑลกานซู่อันกว้างใหญ่ และลึกลับอุทยานอันน่าประทับใจแห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่ ห้าร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่อำเภอสูนาและจิแลนเจินภายใต้การบริหารของเมืองจางเย่สิงที่เคยเป็นเพียงสวนสาธารณะประจำจังหวัดและพื้นที่ท่องเที่ยวเล็กๆขณะนี้ได้กลายมาเป็นจุดหมายปลายทางที่มีชื่อเสียงระดับโลกด้วยทิวทัศน์อันสวยงามราวกับความฝันที่ดูเหมือนถูกวาดขึ้นด้วยพู่กันอันวิจิตรของธรรมชาติสวนสาธารณะแห่งนี้เป็นภาพหลากสี อันที่ดูเหมือนมาจากเรื่องราวแฟนตาซีกลุ่มหินที่ตั้งตระหง่านอยู่บริเวณมุมห่างไกลของประเทศจีนแห่งนี้เต็มไปด้วยวยอสีสันต่างๆมากมาย เช่นสีเหลืองอมน้ำตาลสีน้ำเงินสีแดงสีเขียว และสีม่วงทำให้เกิดสีสันที่โดดเด่น จนดูราวกับไม่จริงที่นี่ธรรมชาติกลายเป็นศิลปินที่สมบูรณ์แบบและภูเขาและเนินเขาก็ถูกแปลงร่างเป็นผืนผ้าใบที่ท้าทายจินตนาการ ปรากฏการณ์ทางภาพนี้เกิดขึ้นบนพื้นที่กว่า สามร้อย ตารางกิโลเมตร ในพื้นที่ที่มีฝนตกน้อย และมีแสงแดดส่องสว่างจ้าเป็นเวลากว่า ยี่สิบสี่ ล้านปีที่การกัดเซาะได้กัดเซาะหินทรายจนเกิดเป็นรูปร่างต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ก่อให้เกิดภูมิทัศน์ที่ดูราวกับว่ามาจากอีกโลกหนึ่งเม็ดสีตามธรรมชาติที่ฝังอยู่ในชั้นหินถูกเปิดเผย โดยการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก ซึ่งนำเม็ดสีเหล่านี้ขึ้นมาสู่พื้นผิวให้เม็ดสีมีชีวิตและสีสัน ในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เหนือจริงอุทยานแห่งนี้ ตั้งอยู่บนเนินเขาทางตอนเหนือของเทือกเขาคีเยนอันยิ่งใหญ่ และพื้นที่หลักกระจายอยู่ในเขตเมืองแคนเกอร์ และบยีจุดชมวิวลิสเดงเซียใจกลางอุทยานตั้งอยู่ห่างจากเมืองจางเย่ไปทางทิศตะวันตกประมาณ สามสิบ กิโลเมตร และห่างจากศูนย์กลางเมืองลินส์ไปทางใต้ ยี่สิบ กิโลเมตร นี่คือพื้นที่ของอุทยาน ที่ได้รับการพัฒนา และมีผู้เยี่ยมชมมากที่สุด ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเพลินๆไปกับภูเขาหลากสีสันและตื่นตาตื่นใจ จะกับรูปทรงและสีสันที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปตามแสงแดด จุดที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งคือบิงกูเดงซีอะซึ่งทอดยาวไปตามฝั่งเหนือของแม่น้ำลียูแอนเว็บไซต์นี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และครอบคลุมพื้นที่กว่า สามร้อย ตารางกิโลเมตร ระดับความสูงจะอยู่ระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเลมอบทัศนียภาพอันตระการตาและบรรยากาศที่แสนมหัศจรรย์ในที่สุดไซซูนแดงเซียที่ตั้งอยู่ในแกนจุดทางใต้ของลินส์ก็ทำให้สามสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาตินี้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น อุทยานจางเย่ตันซีมีชื่อเสียงในเรื่องสีสันที่แปลกตาของหินรูปร่างต่างๆ เจ็ด ป่าหินซิงอี มาดากัสการ์ ซิงอีเป็นคำภาษามาลากาซีแปลว่า สถานที่ที่คุณไม่สามารถเดินเท้าเปล่าได้ เป็นชื่อที่มีชีวิตชีวาเมื่อมองเห็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของป่าหินปูนอันกว้างใหญ่นั้น ไม่จำเป็นต้องพูดเพิ่มเติม เพื่อเข้าใจถึงความท้าทาย และความยิ่งใหญ่ของทิวทัศน์อันเป็นเอกลักษณ์แห่งนี้อุทยานแห่งชาติซิงอีเดอบิมอร์ตั้งอยู่ใจกลางงอชายฝั่งตะวันตกของมาดากัสการ์ครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น เฮกตาร์ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่พิเศษมากจนได้ รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกสถานที่แห่งนี้ดูเหมือนจะออกมาจากความฝัน หรือมาจากดาวเคราะห์ ฮอที่ไม่รู้จักและประวัติศาสตร์ของสถานที่แห่งนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อ สองร้อย ล้านปีก่อน ในช่วงเวลาดังกล่าวการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกทำให้พื้นทะเลสาบถูกยกขึ้นจนกลายเป็นที่ราบสูงแต่เป็นฝนที่ตกหนักตามฤดูกาลที่ด้วยความอดทนและความภาคเพียรจนทำให้เกิดฉากที่งดงามตระการตาจนผู้มาเยือนต้องตะลึงสิ่งที่เคยเป็นภูมิประเทศใต้น้ำตอนนี้กลายเป็นเขาวงกตของยอดหินปูนที่สูงตระหง่านท้าทายขึ้นไปบนท้องฟ้า เขาวงกตแห่งนี้ถือเป็นหนึ่งในหินปูนที่น่าทึ่งที่สุดแห่งหนึ่งในโลกอย่างไม่ต้องสงสัยยอดแหลมบางอันสูงไม่ถึง ห้า เมตร ในขณะที่บางอันมีความสูงถึง แปดสิบ เมตร เลยทีเดียวพืชพรระนาต่างๆในการกระทำเพื่อการเอาตัวรอดนั้นจะยึดเกาะอยู่ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดที่สุดโดยแสวงหาแสงแดดที่เหล่าทหารหินพยายามซ่อนไว้อย่างสิ้นหวังเป็นการแสดงความอดทนที่ธรรมชาติปรับตัวและคงอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ดูเหมือนจะไม่เอื้ออำนวย และไม่ใช่แค่พืชเท่านั้นที่เรียนรู้ที่จะอยู่รอดในสถานที่พิเศษแห่งนี้สัตว์ต่างๆยังได้พบช่องทางของตัวเองในพอ หมู่ประเทศที่เป็นหินแห่งนี้ด้วยท่ามกลางทางเดินคดเคี้ยว และหุบเขาแคบๆที่ถูกกัดเซาะโดยลมและน้ำตลอดหลายศตวรรษมีลีเมอร์ สิบเอ็ด สายพันธุ์ซึ่งเป็นไพรเมทที่มีเสน่ห์และเป็นสัญลักษณ์ของมาดากัสการ์ลีเมอร์ที่ขี้อายและระมัดระวังเหล่านี้จะปรากฏเฉพาะต่อผู้ที่อดทนพอที่จะตามหาพวกมันเท่านั้น โดยพวกมันจะเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วท่ามกลางกลุ่มหินในสภาพแวดล้อมที่ดูเหมือนจะถูกสร้างขึ้นมาสำหรับพวกมันโดยเฉพาะ ซิงอีเดอบิมอร์เฮไม่ใช่แค่สถานที่สำหรับการไตร่ตรองเท่านั้นเป็นพยานหลักฐาน ที่มีชีวิตของประวัติศาสตร์ธรณีวิทยาของโลกเป็นที่ลี้ภัยสำหรับชีวิตในรูปแบบที่ยืดหยุ่นที่สุดและเป็นหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าแม้ในสถานที่ที่ไม่เอื้ออำนวยที่สุดธรรมชาติก็ยังคงพบหนทางที่จะเจริญเติบโตได้ แปด อุทยานแห่งชาติที่มานฟายาประเทศสเปน อุทยานแห่งชาติเทเมนเฟอาซึ่งเป็นพื้นที่ธรรมชาติอันน่าหลงใหลของประเทศสเปนนั้นไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่คุ้มครองเท่านั้นถือเป็นหน้าต่างสู่อดีตภูเขาไฟของกอลันซาโรเต และเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ดึงดูดผู้ที่กล้าเสี่ยงสำรวจดินแดนแห่งนี้อุทยานแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลโยอิโซและทิเนโจใจกลางหมู่เกาะคานารีและเป็นจุดดึงดูดใจผู้ที่รักธรรมชาติและการผจญภัยมานานหลายทศวรรษในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชม ไทเมนเฟียมากถึง แปดแสน คนซึ่งทำให้เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีผู้เยี่ยมชมมากเป็นอันดับสองของหมู่เกาะคานารี รองจากอุทยานแห่งชาติเดเดอันยิ่งใหญ่ ในเทเนริเฟเมื่อพิจารณาในระดับประเทศแล้วอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ได้รับความนิยมเป็นอันดับสี่รองจากอุทยานแห่งชาติไทยเซียราเดกูอดรอมและพิคุสเดยุโรปก็ไม่น่าแปลกใจเลย เพราะภูมิประเทศแห่งนี้ดูราวกับเป็นโลกอีกใบ โดยมีพื้นผิวปกคลุมไปด้วยเถ้าถ่านและลาวาไหลและภูเขาที่ยังคงดูร้อนระอุ ประวัติศาสตร์ของไทเมนเฟอาในฐานะอุทยานแห่งชาติ เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยเป็นพื้นที่ธรรมชาติคุ้มครองแห่งที่ สาม ในหมู่เกาะคานารี ที่ได้รับชื่ออันทรงเกียรตินี้นอกจากนี้ยังเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกและแห่งเดียว ในจังหวัดลาสปานมาสซึ่งยิ่งเน้นย้ำความสำคัญและเอกลักษณ์ของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้มากยิ่งขึ้น อุทยานแห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่มากกว่า ห้าสิบ ตารางกิโลเมตร ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะ โดยมีเส้นทางเดินรถรอบเกาะยาวประมาณ สามสิบ กิโลเมตร โดยนักท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุด ซึ่งอยู่ที่ระดับความสูง ห้าร้อยสี่สิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเลนี่คืออุทยานที่มีต้นกำเนิดจากภูเขาไฟ ซึ่งเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความโกรธเกรี้ยวของโลก ซึ่งการปะทุครั้งสุดท้ายย้อนกลับไปถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยภูเขาไฟมากกว่า ยี่สิบห้า ลูกในชื่อเทเมนเฟเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของภูเขาไฟขนาดใหญ่ เช่น มอนทาเนสเดลเฟโก ภูเขาไฟ มอนทาเนโรเจเดอร์ ภูเขาโรเจเดอร์ และแคเดเรเดคอร์ซองคโล คอร์ซองคโลคเดเรที่น่าเกรงขามแม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายปีนับแต่การปะทุครั้งล่าสุดแต่พื้นโลกยังคงพ่นไฟต่อไปมีการบันทึกจุดร้อนบนพื้นผิวโดยมีอุณหภูมิระหว่าง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสและสูงถึง หกร้อย องศาเซลเซียสที่ความลึก สิบสาม เมตร ทำให้ที่นี่เป็นห้องปฏิบัติการธรรมชาติสำหรับการศึกษาการปะทุของภูเขาไฟ แต่ไทเมนเฟมีอะไรมากกว่าภูเขาไฟมากนักในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตามกฎหมายพื้นที่ธรรมชาติของหมู่เกาะคานารีพื้นที่สองแห่งที่มีการคุ้มครองสิ่งสิ่งแวดเพิ่มเติมได้รับการจัดตั้งขึ้นภายในอุทยานเนื่องจากมีคุณค่าที่เป็นเอกลักษณ์เหล่านี้คืออนุสรณ์สถานธรรมชาติเอโลเทเดอแฮคอนส์ซึ่งเป็นปล่องภูเขาไฟที่มีอายุก่อนลาวาไหลในประวัติศาสตร์และมีความสูงถึง หนึ่งร้อยสี่ เมตร และอนุสรณ์สถานธรรมชาติมอนทาเนสเดลเฟโกที่มีกอรวยภูเขาไฟที่เป็นสัญลักษณ์มากที่สุดอยู่รวมกันเช่นมอนทาเนเดลเฟโก มอนทาเนเทเมนเฟอาและเอโลเทเดลอริโอ อันลึกลับการเที่ยวชมอุทยานแห่งชาติไทเมนเฟอาเปรียบเสมือนการก้าวเข้าไปในนิยายวิทยาศาสตร์ที่ธรรมชาติจะถูกเปิดเผยในรูปแบบที่ดิบ และงดงามที่สุดทุกมุมของสวนสาธารณะแห่งนี้บอกเล่าเรื่องราวของไฟดินและเวลาซึ่งเป็นเรื่องราวที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของทัศนียภาพอันสวยงามและในสายตาอันตื่นตะลึงของผู้มาเยือน เก้า ป่าหินซื่อหลินประเทศจีน ป่าหินหรือซื่อหลินเป็นสถานที่อันน่าทึ่งและน่าทึ่งราวกับหลุดออกมาจากเทพนิยายหินปูนรูปร่างแปลกตานี้ ตั้งอยู่ในใจกลางเขตซื่อหลินมณฑลยูนนานอันงดงามของจีนซึ่งดึงดูดจินตนาการของคนหลายชั่วอายุคนห่างจากคุนหมิงซึ่งเป็นเมืองหลวงของมณฑลไปเพียง แปดสิบหก กิโลเมตรก็คือสวรรค์ทางธรณีวิทยาที่ดูเหมือนจะท้าทายกฎของธรรมชาติเมื่อเข้าไปในซื่อหลินเราจะรู้สึกเหมือนอยู่ในอีกโลกหนึ่งโขดหินอันตรการตาที่ตั้งตระหง่านขึ้นจากพื้นดินชวนให้นึกถึงหินงอกที่มักพบในถ้ำที่ลึกที่สุดแต่ในภาพนี้หินงอกเหล่านี้ปรากฏอยู่กลางแจ้งภายใต้ ท้องฟ้าสีครามหินรูปร่างต่างๆบางส่วนมีลักษณะคล้ายต้นไม้กลายเป็นหิน ทำให้เกิดภาพลวงตาว่าอยู่ในป่าต้องมนต์ที่สร้างด้วยหินทั้งหมดเป็นสถานที่ที่ผืนแผ่นดินแห่งนี้ดูเหมือนจะบอกเล่าเรื่องราวจากยุคโบราณเมื่อท้องทะเลปกคลุมภูมิภาคนี้และเมื่อเวลาผ่านไปนับล้านปีพลังของธรรมชาติก็ค่อยๆสร้างสรรค์ภูมิทัศน์อันเป็นเอกลักษณ์นี้ขึ้นมา ป่าหินไม่เพียงแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าตื่นตาตื่นใจเท่านั้นแต่ยังเป็นสถานที่ที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมและธรรมชาติอันล้ำลึกอีกด้วยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยูเนสโกได้ยอมรับความสำคัญของเมืองซื่อหลินด้วยการประกาศให้พื้นที่สองแห่งในเมืองได้แก่ป่าหินในกู่และหมู่บ้านโซเกเยียเป็นแหล่งมรดกโลกและเพิ่มเข้าไปในรายชื่อหินปูนทางตอนใต้ของจีนความแตกต่างนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สมบัติทางธรรมชาตินี้ไว้สำหรับคนรุ่นอนาคตพื้นที่ท่องเที่ยวแห่งชาติซื่อหลินครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ สามร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตรและแบ่งออกเป็น เห็นพื้นที่ท่องเที่ยวเจ็ดแห่ง โดยแต่ละแห่งก็มีเสน่ห์และความลึกลับเป็นของตัวเองในจำนวนนี้มีทั้งป่าหินใหญ่และป่าหินเล็กหรือที่เรียกกันว่าป่าหินลี่จริงซึ่งหินต่างๆดูเหมือนจะเต้นรำเป็นเขาวงกตธรรมชาติที่ซับซ้อนป่าหินเนกุที่มีผู้มาเยี่ยมชมน้อยกว่าแต่ก็ประทับใจไม่แพ้กันซึ่งให้ประสบการณ์ที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากกว่า จุดที่น่าสนใจอื่นๆได้แก่ทะเลสาบช้างหรือทะเลสาบหลงอันเงียบสงบซึ่งน้ำในทะเลสาบสะท้อนหินงดงามรอบๆและทะเลสาบเว่หรือทะเลสาบพระจันทร์ที่ส่องประกายในยามค่ำคืนถ้ำเซอูลและคิเฟงพร้อมกับน้ำตกดอดีช่วยเติมเต็มสวรรค์แห่งธรรมชาติแห่งนี้ให้สมบูรณ์แบบโดยมอบประสบการณ์หลายประสาทสัมผัสให้กับผู้มาเยือนที่มากกว่าการสังเกตเพียงอย่างเดียว สิบ ทะเลทรายดานากินประเทศเอธิโอเปีย ทะเลทรายดานากินซึ่งเป็นภูมิประเทศที่ท้าทายขีดจำกัดของจินตนาการเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ไม่เอื้ออำนวยและสุดโต่งที่สุดแห่งหนึ่งของโลกทะเลทรายอันกว้างใหญ่นี้ตั้งอยู่ในทวีปแอฟริกาในแอ่งอาฟาที่น่าหดหู่แต่ก็น่าหลงใหลตั้งอยู่ใกล้กับทะเลแดงอันเป็นอันตรายในด้านการปกครองอาณาเขตครอบคลุมพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเอธิโอเปีย เอริเซียตอนใต้และพื้นที่ส่วนใหญ่ของจิบูตีภูมิประเทศที่แห้งแล้งแห่งนี้เป็นบ้านเกิดของบรรพบุรุษชาวอาฟาซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีความยืดหยุ่นในการเผชิญกับความร้อนระอุของทะเลทรายโดย ได้รับการหล่อหลอมมาจากหลายศตวรรษของการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่แทบไม่มีใครสามารถทนทานได้ อุณหภูมิเฉลี่ยในแดลอซึ่งเป็นจุดที่ร้อนที่สุดแห่งหนึ่งในแดนคีอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสแต่ในระหว่างวันเทอร์โมมิเตอร์อาจสูงเกิน ห้าสิบ องศาเซลเซียสได้อย่างง่ายดายและในบางสถานที่อาจสูงถึง หกสิบ องศาเลยทีเดียวเกลือถือเป็นทองคำขาวของเมืองดานากินซึ่งกระบวนการสกัดเกลือเป็นไปตามขั้นตอนเก่าแก่นั่นคือเกลือเป็นแท่งจะถูกตัดด้วยมือจากนั้นจึงโหลดลงบนคาราวานอูฐที่เคลื่อนตัวช้าๆข้ามทะเลทรายตามเส้นทางที่เดินทางมาเป็นเวลานานหลายศตวรรษคาราวานเหล่านี้ซึ่งเป็นภาพเหนือจริงที่ตั้งอยู่กลางทะเลทรายเป็นเคร อึ่งตวนใจถึงประเพณีการค้าโบราณที่เคยเชื่อมโยงแอฟริกากับโลกภายนอกอูฐเป็นสัตว์ที่แข็งแรงและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีและเป็นเพื่อนคู่ใจที่แยกจากกันของชาวอาฟาในการต่อสู้กับทะเลทรายทุกวัน แม้ว่าจะดูเหมือนรกร้างว่างเปล่าแต่ทะเลทรายดานากิน กลับเป็นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์ที่หลากหลายอย่างน่าแปลกใจสัตว์ที่อาศัยอยู่ในระบบนิเวศสุดขั้วนี้ที่โดดเด่นที่สุด ได้แก่ลาป่าโซมาเลีย ซึ่งเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ที่พบที่หลบภัย ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ในสภาพแวดล้อมที่เป็นศัตรูนี้ยิ่งไปกว่านั้น พืชพันธุ์ต่างๆ แม้ว่าจะมีน้อยแต่ก็ได้พัฒนาความสามารถในการปรับตัวที่น่าทึ่งเพื่อให้สามารถอยู่รอดในดินที่แห้งแล้ง และภายใต้แสงแดดที่โหดร้ายเช่นนี้ สิบเอ็ด เกาะอีสเตอร์ประเทศชิลี เกาะอีสเตอร์ซึ่งคนในท้องถิ่นเรียกกันว่าราปานูอี เป็นอัญมณีอันห่างไกลของประเทศชิลี ตั้งอยู่ในภูมิภาควันปาราอิโซอันกว้างใหญ่ใจกลางของโพลินีเซีย โอเชียเนียเกาะนี้ ตั้งตระหง่านอย่างสง่างามใจกลางมหาสมุทรแปซิฟิกอันกว้างใหญ่ ห่างจากชายฝั่งคานเดราของประเทศชิลีถึง สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร ด้วยพื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตารางกิโลเมตร นับเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มเกาะที่เรียกว่าชิลีเก่า แม้ว่าเกาะแห่งนี้มีขนาดเล็กแต่กลับมีชุมชน ที่มีชีวิตชีวาจำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อย คน ซึ่งส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในฮังการโรอา ซึ่งเป็นเมืองหลวงและเป็น ศูนย์กลางเมืองเพียงแห่งเดียวของเกาะ สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งของเกาะอีสเตอร์คือความห่างไกล โดยดินแดนที่อยู่อาศัยที่ใกล้ที่สุดคือหมู่เกาะพิตแคนตั้งอยู่ห่างออกไปทางทิศตะวันตก สองพัน กิโลเมตร ในความเป็นหนอจริงมันเป็นเกาะที่ไม่ใช่แอนตาร์กติกาที่อยู่ใต้สุดในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออกสถานที่อันห่างไกลแห่งนี้ ช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมอันลึกลับไว้ทำให้เป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่สุดแห่งหนึ่งของชิลีเกาะแห่งนี้มีชื่อเสียงในเรื่องทัศนียภาพทางธรรมชาติที่สวยงาม และแน่นอนมรดกทางวัฒนธรรมอันอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเห็นได้จากการที่มีรูปปั้นหินลึกลับที่เรียกว่าโมอาย ซึ่งเป็นอนุสรณ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว และนักวิจัยมาเป็นเวลานานหลายศตวรรษเพื่อปกป้องมรดกอันล้ำค่านี้อุทยานแห่งชาติราปานูอีได้รับการจัดการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยชุมชนพื้นเมืองโพลิเนียน เอ็ม เอ ยู เอ็น ยู อาร์ ซึ่งประกอบด้วยชาวราปานูอีท่าทางนี้ไม่เพียงแต่ช่วยรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมบรรพบุรุษเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ผู้เยี่ยมชมได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์ของสถานที่อันเป็นเอกลักษณ์แห่งนี้ได้อย่างแท้จริง และเคารพนับถืออีกด้วย สิบสอง น้ำตกบลัดแอนตาร์กติกา น้ำตกบลัดเป็นชื่อที่ชวนให้นึกถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ อันลึกลับและน่าทึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นในหนึ่ง ในสถานที่ที่ห่างไกลที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนั่นก็คือเกลเชอร์ทางในหุบเขาเทเลอร์ ซึ่งตั้งอยู่ในวิกตอเรียแลนด์ทางตะวันออกของทวีปแอนตาร์กติกาที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งสถานที่เหนือจริงแห่งนี้ถูกค้นพบโดยนักธรณีวิทยาชาวออสเตรเลียโทมัสกริฟฟิธเทเลอร์ซึ่งตั้งชื่อหุบเขาตามชื่อของตัวเองเมื่อนักผจญภัยแอนตาร์กติกากลุ่มแรกพบน้ำตกแห่งนี้ พวกเขาตะลึงเมื่อเห็นน้ำสีแดงเข้มไหลออกมาจากน้ำแข็งทำให้เกิดทิวทัศน์ที่รา ว่ากลับมาจากเรื่องสยองขวัญในสมัยนั้น ผู้คนคิดว่าสีอันโดดเด่นนี้มาจากสาหร่ายสีแดง ซึ่งสามารถรอดชีวิตอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่เป็นศัตรูเช่นนี้อย่างไรก็ตาม เมื่อวิทยาศาสตร์มีความก้าวหน้า และการศึกษาในภูมิภาคนี้มีความละเอียดมากขึ้น สาเหตุที่แท้จริงของปรากฏการณ์นี้ก็ถูกเปิดเผยนั่นคือน้ำสีแดงไม่ได้เกิดจากสาหร่าย แต่เป็นเหล็กออกไซด์ที่มีความเข้มข้นสูง ซึ่งเมื่อสัมผัสกับอากาศจะเกิดออกซิเดชันและให้สีแดงอันเป็นเอกลักษณ์ที่ชวนให้นึกถึงเลือดสดๆ การค้นพบนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มบทใหม่ ให้กับประวัติศาสตร์ การสำรวจแอนตาร์กติกาเท่านั้น แต่ยังเปิดหน้าต่างให้มองย้อนกลับไปดูอดีตทางธรณีวิทยาของโลก ด้วยน้ำที่ไหลจากน้ำตกบลัดมาจากทะเลสาบใต้ธารน้ำแข็งโบราณ ซึ่งถูกกักไว้ใต้แผ่นน้ำแข็งหนาหลายไมล์มาเป็นเวลาหลายล้านปี โดยที่เหล็กจะละลายไปทำให้น้ำมีสีแปลกตา ดังนั้นปรากฏการณ์นี้จึงไม่เพียงแต่เป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังที่มองไม่เห็น ซึ่งหล่อหลอมโลกของเราเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวอย่างว่าธรรมชาติที่มีความหลากหลายอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สามารถสร้างสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างไร หากคุณชื่นชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับสิ่งที่คุณพบว่าน่าสนใจและสมัครรับข้อมูลเพื่อรับชมเนื้อหาที่น่าสนใจเพิ่มเติมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอขอบคุณที่เข้าร่วมและติดตามช่องของเรา